รดโหระพา โหระพาก็จะแตกตาข้าง แตกยอด แตกกิ่งได้ดี เป็นพุ่มสวย นำมารดต้นกล้ามะเขือ มะเขือก็เจริญเติบโตได้ดี ใบเขียว นำมารดต้นแมงลัก ต้นแมงลักก็สวยโตไวจริงๆ สูตรนี้ยังช่วยแก้ปัญหาพืชใบเหลืองได้อีกนะคะ ใช้แค่กะปิกับน้ำซาวข้าว เตรียมน้ำเปล่ามา สาม ลิตร ใช้กะปิ หนึ่ง ช้อน คนละลายในน้ำอุ่น ในกะปิมีสารไซโตไคนิน ซึ่งเป็นสารกระตุ้นการแบ่งเซลล์ และการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ โดยเฉพาะในส่วนของลำต้นและรากของพืช ช่วยกระตุ้นการแตกตาข้าง การแผ่กิ่งก้านสาขา ทำให้พืชผักแตกยอดแตกกิ่งได้ดี ใบเขียว ใบสวย น้ำซาวข้าวเราใช้สองแก้ว น้ำซาวข้าวจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช ทำให้พืชแข็งแรง ราดรดเพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง